ศิลปินมักม่วน
สู้สู้สู้ มาเด้อเที่ยว
เขมราฐบ่คุณแม่
เขมราฐนำกัน มาเที่ยวเขมราฐนำกันเด้อพี่น้องพาพาที่พาชมพาเที่ยว
<laughs>
ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ
สุดเขตแดนสยาม อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละครับ <laughs> มื้อนี้คุณแม่ศิลปินมักม่วนนำทีม <laughs>
น้ำจิ้ม
ไปเที่ยวเขมราฐ
อืม
<laughs> ไปเบิ่งหยังล่ะคุณแม่
เมืองแม่น้ำโขงค่ะ
<laughs> น้ำโขง
เออสวยงามมากเลยนะคะ
<laughs> เออ
มาชมนำกันเด้อพี่น้อง
กว้างเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
ทั้งกว้างทั้งยาวอุ้ยมองสุดลูกหูลูกตาเนาะ
จ้ะทางพุ่นก็คือกันงามอีหลีฟังทางไอ้ลาวนี่มันแม่นบ่ล่ะฟังทางลาว
ครับ ประเทศลาวบ่คุณแม่
แม่นจ้ะ
โอ
ประเทศลาวเบิ่ง
้
ไอ้เบิ่งสู่ประเทศประเทศไทยประเทศลาว ฝั่งนั้นก็คือประเทศลาวฝั่งนี้คือประเทศไทย
ครับ
ชมนำกันค่ะ
ครับ
ไปเรื่อยๆ มีความสวยงามแม่น้ำนี่นั่นค่ะ
แม่น้ำโขง
แม่น้ำโขง
ครับ
มาเที่ยวก็เยอะแยะเลยค่ะ
ครับ
อืม
นี่ก็คือจุด ชมวิวเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ จุดชมวิว
<laughs> อ่าจุดถ่ายรูป
ที่เรื่อยโอ้ยงามอีหลี
ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
คนก็มาเที่ยวหลายหลายพี่น้อง
ครับ
อืม
ผู้คนก็แห่หลั่งไหลกันมาเนาะครับเนาะ
จ้ะ ต้องเที่ยวในเมือง
ผู้ไปผู้มา
จ้า
<laughs> เออ มากันบ่ได้ขาดสายล่ะครับ
อืมมาเที่ยวในตลาดนำมาเที่ยวนี่นำ
ครับ
ฟังโขง
ถือหยังล่ะคุณแม่
เออเพิ่น ซื้อไปแขก
ครับสิพาเข้าไปเบิ่งในตลาดนะครับ
แขก ก็บักบกมีเจ้าบักบกอยู่บ่
ในจุดจุดนี้ก็มีตลาดเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
เออ
ข้างๆนี่แหละค่ะ
คุณแม่ซื้อหยังไปกินล่ะ
ซื้อบักบกค่ะ
ซื้อบักบก
ซื้อบักกับกล้วยแขก ย่างกินนำทางนี่นะ
กล้วยแขก
นั่งกินนำรถนะย่างกินนำทาง
เห็นของแปลกๆแล้วพี่น้อง สิลองไปถามแม่ค้าเพิ่นเบิ่งว่าแม่นอีหยังนี่ คือหอยนี่ล่ะครับ เขาเอิ้นหอยหยังอะครับ
หอยเดือค่ะ
หอยเดือ เอามาจากไสครับนี่ ไป
ทางลาวค่ะ
โอ้ฝั่งลาว ขายโลจักบาท
ร้อยห้าสิบ
หอยหยังนอ คือหอยอั่น ค่ะ บ้านเรา
หอยเดือ
เพิ่นว่าถามเพิ่น
ยังบ่ตายเด้อครับพี่น้องยังตายอยู่ โอ้เป็นตาขายดีแท้หม้องนี่
ขายดีแท้เนาะ คนเต็มเลยนี่
<laughs>
หอยหอยอิหยังก็หอยเดือ
หอยเดือ
หอยเดือโลละโลถูกเด้ล่ะ โลละร้อยห้าสิบพู้นเด้ เพราะว่าหอยเดือถูกแท้ เขาเจ้าซื้อไปเฮ็ดหยังน้อ
ครับ พี่น้อง นี่ก็อีกจุดหนึ่งล่ะครับมาเบิ่งหินลอยฟ้าครับ มันลอยขึ้นไปได้จั่งใดนะครับ <laughs> เบิ่งโขงเพิ่นว่า
โขงสวยงาม
<laughs> เออ
เบิ่งความความงามเด้อพี่น้อง
นี่ นี่ก็คือจุดชมวิวคุณแม่
แม่นจ้ะ
เออ
ชมวิวสวย
ให้คนไปเบิ่งวิวเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าคนไปจุดนี้แล้วหันหลังปั๊บเลยเด้ล่ะ <laughs> หันหลังให้วิวเลย
อืม
<laughs> หันหน้าใส่กล้อง
หันหน้าใส่กล้องแม่น
<laughs> ครับ เป็นไงครับ แม่น้ำนี่กว้าง
กว้างมากเลย
แล้วก็ ยาวสุดนะครับ
แม่นจ้ะ อะไร
เขมราฐธานี
เขมราฐ ธานีดินแดน ความสวยงาม
<laughs>
แดนแห่งความ สวยงาม
เกษมสุข <laughs> ดินแดนแห่งความเกษมสุข
เบิ่งแต่อีแม่ ชมความงาม หันหลังใส่เลย
<laughs> ครับ
หันหน้าใส่กล้อง
คุณแม่ มื้อนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อครับ
จ้า
ครับ ลาพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ